สิค่ำแล้วเด้พี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งแหน่ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม สลุงสลัวไปแล้วสะลึมสะลือไปแล้วล่ะเนาะนะคะแต่ว่าป่าเขางามงามพี่น้องเบิ่ง นะ กำลังอึ้งตึงขึ้นสวยงาม เฮ้ย เสียงรถเด้พี่น้องนี่ ในบ้านลูกน้องข้าวหอมแล้วเล่นอยู่บ้านหลังนั้นแหละ <coughs> มีต้นตาลเนาะสมัยโบราณตะกี้เพิ่นมีต้นตาลตัวพี่น้อง กลับบ้านค่ำหลายบ่ได้เพราะว่ามื้อนี้เอารถไฟฟ้ามาเนาะ บ่ได้เอารถมอไซค์มามันบ่มีไฟเลี้ยว เพิ่นสั่งมา เพิ่นบ่ได้ให้เราไปเลือกเอาถ้าเราไปเลือกเอาเราก็คือสิแบบไปเลือกเอาที่มี ไฟเลี้ยวมีอะไรครบเนาะอันนี้เพิ่นก็เบิ่งใน เอ่อ เขาเขาเขาเช่าซี้ขายให้เพิ่นเพิ่นเลยซอยเขาซื่อๆลูกสาวยายหอมนี่ล่ะนะคะ อุ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลยเนาะพี่น้องดู พาวิวสวยๆมาฝากพี่น้องนะคะ นั่นหนุ่มเด็กแนวมาแล้ว พูดน่ะมาอีกแล้ว มาป่าเขากำลังงามเนาะ ว่าไงคะเด็กแนวทั้งน้อยทั้งน้อยทั้งใหญ่ <laughs> เด็กแนวตัวตึง <laughs> คุณเศรษฐีบอกว่าตัวตึงตอนที่ไลฟ์สดเมื่อกี้ขี่ผ่านไปผ่านมาแล้วบอกจะชนยายเด้อรถยายจอดแอบอยู่ตรงนั้น มีมอไซค์แล้วก็จักรยาน ขี่แบบบ่สะทกสะท้านหลบกันเลยเด้พี่น้อง <laughs> แบบว่า ไฟแรงสูงเนาะวัยรุ่นจัด นี่พี่น้องมึงยังหอมยางใกล้ๆห้างแตนเนาะนี่ ศอกหนึ่งก็จังสิว่าสั้นกว่าเนี่ยนี่ยาวกว่าศอกหนึ่งนะคะ <coughs> หลบก่อนเด้อ <laughs> หวาดเสียว เราไม่ไปใกล้เขาเขาก็คงไม่ทำอะไรเราหรอกเนาะ เขากำลังก้มตัวพี่น้อง กำลังจะก้มลงข้าวกำลังจะ ได้ วิวเนาะกำลังสวยกำลังงามนะคะบรรยากาศเนี่ยมันแรงพี่น้อง ไปเนี่ยก็เป็นป่าเก็บเห็ดแล้วนี่คุณชุมนุมกันอยู่หั่น ผู้บ่าวแนวตัวสามสี่คนเพิ่น เดี๋ยวเราไป ลงคลิปตอนที่เราอ่า ป้ากันจองนะคะ พี่หอมไปเก็บกันจองกับผักบุ้ง ไว้หน้าตะกร้ารถ ได้กำหนึ่ง บัดนี้มดดำจ่อขาเยอะๆเยอะๆโอ้ยบ่ไหวว่าซั่น เลยถอนตัว พู้นน่ะโอ้สิ่งแห้ง พู้นเด็กแนวพี่น้องเบิ่งพู้น เอา มาประกอบฉากให้ยายแล้ว มีแต่คนหล่อๆ <laughs> มาถามหาน้องข้าวหอมด้วยนะ เอาเขาบอกน้องข้าวหอมไปไหนตอนนั้นเขาไปกระโดดน้ำที่สระเนาะพอเราเดินไปเขาขึ้นจากน้ำเนาะ เอาพ่อตามาละ พ่อตาเลิกงานมาแล้ว ตาเลิกงานมาแล้วโอ้ยว่าจะมาเอากล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าจังเอาเสียมมานำโอ้เสียมเรามีดอกมั้ง มื้อหน้าเอามอไซค์มาก่อนจั่งสิมาเอากล้วยหอม กล้วยเขียวใหญ่แหมพี่น้องบ่แม่นกล้วยหอมเด้ กล้วยเขียวใหญ่เนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮ่กันจองเดี๋ยวแบตเตอรี่สิเบิดก่อนฟ้าวย่างก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสินี่ขี้เหล็ก เก็บไปแกงได้นะเนี่ย เอาขี้เหล็กไปต้มแกงได้นะ ได้กี่ยอดเนี่ยเดี๋ยวหาเก็บได้นะเนี่ยกลางวันเนี่ย เดี๋ยวให้น้องข้าวหอมไปโรงเรียนก่อนยายสิหาเก็บขี้เหล็กไปแกงเนาะ ดอกแกงแซ่บเด้นี่ <coughs> มันเป็นยาเด้กินแก้ง่วง หายเออใครใครไม่นอนไม่หลับ กินให้ง่วงนอนได้เนาะ นี่ก็คือควายเผือกเฮาธรรมชาติและควายดำอยู่นำกันได้สี่ตัว นี่ผักกาดจองเลยพี่น้องเต็มไฮ่อยู่นี่ ผักกันจองล้วนๆเลยเบิ่ง มันไปเกิดอยู่ในป่าเขาพี่น้องเบิ่งผักกันจองเลยเด้นี่ล้วนๆเลยเนาะ สังเกตให้ดีเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ข้าวหอม สาวน้อยมักเลาะได้ด้วยพี่น้องนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านหน่อยเด้อนะคะขอบคุณที่รับชมผักกันจองเกิดในป่าเขาแต่พี่น้องเคี้ยวเหงาๆอยู่ นะคะเดี๋ยวอยู่ในหนารถเฮาก็มีนี่เจ้าหอมเอาไปซองก่อนที่สิปิดคลิปลง แล้วก็ผักบุ้ง ตอนนี้หากเราย่อยลงหมดละน้ำเนาะ นี่ได้ยาละกำอยู่ไปลวกจิ้มป่นเนาะนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ เนาะนะคะ บ๊ายบาย